ลาออกอมรินทร์เลิกอ่านข่าวชีวิตล่าสุดไม่ได้กลับมาอ่านข่าวอีกแล้วเรียกว่าเป็นที่พูดถึงสุดๆในขณะนี้สำหรับผู้ประกาศข่าวมากฝีมือทำเรตติ้งให้กับช่องอมรินทร์นานหลายปีล่าสุดได้มีการออกมายืนยันแล้วว่าพุทธอภิวรรณได้ยื่นใบขอลาออกแล้วโดยผู้ใหญ่ทุกฝ่ายรับรู้ส่วนในอนาคตจะมีโอกาสได้เห็นเขาไปร่วมอ่านกับที่ไหนต้องรอตามกันอีกทีนึงถ้าย้อนไปเมื่อไม่นานนี้เขาถูกมองว่าทำตัวพูดเยอะไม่ยอมให้พิธีกรร่วมอย่างคุณจิตดีได้เสนอหน้าบ้างถึงขนาดที่อีกฝ่ายไม่พอใจขอย้ายไปทำที่อื่นเพราะไม่สามารถอยู่กับนายอภิวรรณได้อีกซึ่งก่อนหน้านี้นอกจากจะเป็นเบอร์หนึ่งของช่องทุกคนต้องเชื่อฟังในฐานะพิธีกรผู้จัดการทำชื่อเสียงหาทุนเข้าช่องได้จำนวนมากแต่กว่าจะสำเร็จมาได้ไกลขนาดนี้ไม่ง่ายเรียนจบจากสาขาวิทยุกระจายเสียงและทีวีก็เข้าสู่สิ่งที่ถนัดทางสื่อมาตลอดด้วยลีลาน้ำเสียงทำให้ผู้ชมประทับใจถูกเทียบคล้ายกับสรยุทธ์เลยทีเดียวปัจจุบันเขาได้บอกว่าต้องการพักจากหน้าจอเป็นเวลา4 เดือนซึ่งยังไม่มีรายละเอียดว่าแท้จริงเป็นยังไงซึ่งก่อนคิดว่าตัวเองเก่งและแน่แต่จริงๆควรคิดว่าเราเองไม่ฉลาดเพื่อที่วันหนึ่งจะรู้ให้มากที่สุดต้องพัฒนาและปรับเรียนรู้ยิ่งขึ้นไปความคิดค่อยๆเปลี่ยนเมื่อมีโอกาสไปลงพื้นที่เห็นผู้คนที่ไม่สุขสบายฉะนั้นการมาอยู่จุดนี้นึกเสมออะไรที่พอทำให้สังคมได้บ้างเช่นเสนอข่าวไปให้คนนำของมาช่วยเหลือเขาคิดว่ารักในการทำสิ่งนี้อยากเป็นกระบอกเสียงให้ผู้คนร่วมกันทำให้ส่วนรวมดีขึ้นไปอีกนั่นเอง